เรื่องนี้รู้ยังวันนี้เป็นเรื่องราวของความรักที่มันรักมากจนทำให้คนในหมู่บ้านเนี่ยผวาเรื่องราวของเมียรักที่จากไป กับผัวเป็นสอทอโอ้คุณผู้ชมติดตามเรื่องนี้กับน้องก้องเกียรติชัยบุญราโสครับ
เรื่องนี้รู้ยังพิษรักสทขู่ฆ่าคนยุยงให้เมียไปทำงานพัทยา เรื่องราวนี้ครับสืบเนื่องจากชายอายุ สี่สิบแปด ปีซึ่งเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเขาคอกจังหวัดบุรีรัมย์ครับมีปัญหากับภรรยาครับจนภรรยานั้นต้องหนีไปทำงานที่พัทยาเรื่องราวเกิดกันสองคนนะครับแต่ปัญหาบานปลายให้ชาวบ้านผวาเกือบทั้งหมู่บ้านเพราะสทคนนี้ไประลานลูกสาวคนขับรถแท็กซี่ไปเคาะประตูหน้าห้องของลูกสาวคนขับรถแท็กซี่ต้องการที่จะให้ภรรยานั้นกลับมาหาตนเองเพราะทราบว่าคนขับรถแท็กซี่นี้เป็นคนที่พาภรรยาไปส่งที่พัทยาครับ เท่านี้ยังไม่พอนะครับครอบครัวของคนขับรถแท็กซี่คาดว่าสาเหตุที่เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านหลังเก่าของครอบครัวอาจจะเป็นฝีมือของสทคนนี้เท่านี้ยังไม่พอครับเพื่อนบ้านที่รู้จักกับภรรยาของสทคนนี้เดือดร้อนไปด้วยกันเพราะสทคนนี้ขู่ฆ่าล้างโคตร
เขียนเขียนจดหมายว่า
ถ้าใครรับรู้ว่าเมียเขาไปไหนอะไรเงี้ยนะ
ใครใครรับรู้ยุแยเมียเข้าไปนะเขาจะฆ่าล้างโคตรคุณก็ต้องคิดด้วยว่าคุณทำยังไงผู้หญิงมันถึงได้หนีน่ะ คุณจะไปโทษแต่ผู้หญิงไม่ได้หรอก
เออ
ด้านภรรยารู้นะครับว่าสามีจะต้องตามหาเลยฝากเพื่อนมาบอกว่าฉันสบายดีไม่ต้องตามหาและไม่ขอกลับมาอีกแล้ว
แต่ว่าหนูไม่มาแล้ว
คือเมียสท
ใช่ค่ะแต่ว่าไม่มาแล้วก็คือเขาไม่เอาแล้วอย่างนี้น่ะก็เลยไม่ต้องตามหาหนูเด้อหนูสบายดีกับแกก็ว่าแค่นั้นแหละ
เรื่องนี้ต้องบอกว่าให้สทใจเย็นๆนะครับค่อยๆดำเนินการเพราะหากถ้าใจร้อนก่อเหตุเกิดขึ้นอาจจะต้องไปรอภรรยาที่คุกครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ